ว้่งดุให้วิ่งแล้วดิวโอโอเราคือเอาน้ำสั่นขอบใจเอฟซผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างลายการนี้มาสวยเหลือคนทุกคนจนหรือคนดอยกว่า ้วยแห่งศรัทธาบุญนำพาได้มาห่วมทาสบ,บายดีสบ,บายดีอ่า FC พ่อแม่พี่น้องอีกเท่านึงเนาะตอนนี้เอามาเบิง่งเมย์ทับเพดเป็นปุ่มเขาทุกคนนี่เป็นปุ่มเขาแล้ว ซาลีกับปวงโยนแล้วซาลีกับช่วยเขาในท่าเพจเป็นกำลังจะช่วยเขาไอ้เบิร์นพอดีเหรอคือว่าเบอร์เมายคณ ลีลีเอ้ลีอันลีแล้วแล้วบ่เออขัน้นแล้วแล้วจีฮะอันมาอันเอาไมา้่อนไม้เขาเห็ดอันวีเขาได้เนี่ยเราวีบุปปินเอ้นกเสมาอ้มเอโนยเออเขาคือ,อ,อบัสบุกเหรอโอ้บัได้บัได้เขาบัสุกเหรอเขาบัสุกเหรอ nói á mà ở nó ở à lan á nó chạy, ní. à lan để sao nóc chặt bóc hết nè bu đại hứa bu súc hứa nè anh ấy khang yu nè khang yu bu đại à hót hót bay, à con bay พคุนงงทุกคนบัวได้เฮ่อบัวได้เฮ่อเออเออเอออืมเซนี่ก่อนเอาน้ำส่อี่ตึมก่อนเนาะมีทัพเพ็ดเพิ่นนึงเขาบุษุษทุกคนบุสุกเพื่ออันนี้น่ายังแห้งอยู่มันเป็นอันซักซาอะไรหรือ้ฮอ ฮ้อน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 เรานึ้อเขาน้อย,อยนเนาะหรือว่าเละเนื้ไหลกัะมันอันนั้นดิ น้ำใสกันเนาะวมไหมมันอ้นก้นอันนี้ยังแข็งยูยังเป็นข้าวสั้นยู <c ười> คือว่าเนอเรานึงเขาปุเป็น <c ười> บุสร้างเนึ้อเนาะหัดป้ายฮักอี้ค่คอยเป็นหรอกเนาะ ลูกอีหม่าเบิ่งนําเด้อมันสุกแล้วจังสวยมันสุกแล้วจังคุ่งพุ่งแล้วก็อยู่นี่ไหนนกคอนคือว่าเนาะทุกคนเพื่อนก่อหากันนึ่งข้า คนนึ่งโปรเปนดลยไบว่านึงนึงเขาหนิหนึ่งเขามาหนิ่องกับเท่อนี้เนาะแต่ละเท่อนีิ่นอ,อุ่นเขา่ะนะ่นอุ่นเขาเย็นเอา่นจะหาอีนึงเขามาส่องเทือกเลยว่าโบ้ังเบิ้งอะนะเทือกหาอิดก็เบิ้งหัเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นก่อนน่าจะโบ,บจื้อเนาะ คอยหัดไปซ่อนไปเสลทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเพื่อนก็จะลืงจะเคยจะเป็นไปดองเนาะคือสาวรีแต่กี้สาวรีกันนึงเขาผู้เป็นนอรีเนาะเดี๋ยวนี้เป็นแล้วเป็นคนลาวบนแล้วตอนตอนจูป้ามีแต่ซาบาังล่ามเดน,นอรีเนาะอ่ไปเส้นเดี๋ยวนายเนนเ่ <laughs> ตนอนยูป้าเขาเอาอันไมเฮล่ามฮักห้อมดีกว่านอรีเนาะเอาไมเฮล่ามนะเขาห้อมใหม่ดังไฟซะอืมไอ้บุตมีนะอ้า๊ะ Até วันี้นะคือมันเก็บหปนป <Y arn. S 1> นาเี้ยเคยเห็นหรืยานยิกลุกยิกลุกเขาตีนกนั่นเขาีวันลืนนะแยนะานนึ่งวันนี้มเอาปลาดิกมันงวิวิดวิวิ น้อยนึงฟืนกระไรเจร้านี้เจ้านี้เมื่อนั้นเสาลี่อันตบพระบัตรล่ใกล้กระยานให้น่ <c oughs> ห้องเอาให้สเจบเจ็ตมันขนมักยานให้หน่อเจ็ขเจอิดจุต นั่งเขาบปวดนั่นะเบอกอันนี้อันในเฮาเก็บอกบกนึงคนละอันบ่นี่แลุมันนี่คอยอดไปเ

เฮาเฮ็ดปงเขาผู้สุกบ่เ่างปาเห็ดยังเนอะนั่งนั่งนอนนอนอยู่ชื่อชเนาะนปงเขาผูสุกเขมหน้อยเอากับเืนคางไว้ฮะคือเกาเป็นยังขินบอยูละลาสืเอเนาะ กินยง่อแห้งเผ่าไปควกินตัวใหญ่ใส่ปะทึ่งเออนี้่าไาเห็ดันดำลนบ่อนทำัิงอหมดกันฟืนไ้อแยมม่ไอกับยานาบรออันนี้ลึงเลยดินง มเหมวยนกมวเด็กนุ๊กมวยเด็เดหเดหรอมยกเงินติ้ยว่าปั่น้ำน้ำปันไปดำให้มาฮึ่ม่งงานเบาดึงอี่นนี่แค่น่ากลน่ากล

นีเจ้าขอก็อยู่ทางหัวนอนอยู่น้ำทาเยือนั่นโอ้เมาเพดผาดำเขียวอดำเขียวมานึงไม่ได้ยันะมองดูจับมาหนึงมาเขียวเขียวลงบิ้งอันที่เขาาไม่เขเห็ดไปบิ้งดู เมื่อกี้นี้เราคืออันโปงเข้าผู้สุกนะโปงเข้านี่ลปงเข้าผู้สุกเราจะัอกอาเานาแบบนี้เป็นอย่างนี้เป็นตะกินเลยเนาะอือตกินเอาอันท่านงวมไว้อมันสุกไว้มันเขาน้อยนะเนาะเหมือนเขาน้อยอ

มีอะอะวมือนีเอามาแจ้งกันี่แต่น้องขับทอดกันเลยโคตรัอดโคตรับอนแต่ว่าบอสขัอนกับิพักกันมดมือ่มือเนี่ยมือแท้มือเด็ดเด็ดนองเด็ดนมีเนาะเสองเียสู้ได้อ่าดูแซมคนกับิพักคนกัเมือเราเด็นมือหรือบอสเป็นได้เงินหรือแบซัลลี่เราซัลลี่กดียกมือนึงวอันนี้ <laughs> sầu vẫn nói đi nợ. Đấy, gần với nước, cái của người người ngân môn nước nó thương chuốc lạc ào hàn phong mùi hát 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 คนกบไม่บึงมานนีมหนมีห้องมั้ยังัวมีห้องซาชามาบอกว่านี่จะเด็กศิวนมีขบกันห้องเปียกเลยกูดดใส่ด้วยหมูกรองเฮงแลาว จะ่นีโป้งเขา้าไม่แล้วเห็เลยนี่มาตานขาหน่อยนะเราลงมาแ้ว่ายันกวกินภายในจะตัดเพิ่มอเหรนไปต่ออันก็นจังหวเมาอาหารเล่นน้อยเบียรตโอ๊ยนี่ะหอากเจียเด็กนั้น่ะตเจ้น้องชมพี่มายาม กินเดียวห้าองไปรเนรัอแต่ม่นรอยเยใช่ไหก่เต็มที่แล้วแหละนีนานคิบอ่ะลานคิบผมเป็นของหอมอ้ะลบลบหนปดลบอีกหนึ่งเด็แต่ดห้าเสนพอดีเลวันเนาะห้าเงินเง่นห้าเส้นเนาะองคนห้าเส้นเด็บนึ่งงอบนมล็ต้นหวมมาเมียนกันเนาะ็นเขาเ็เนาะม่นะม่แน่นะเอาน้าเลยมาบอก

ไม้ดามฮันคนๆฮ้เราเบิ่งดูเฮ็ดวัดน,นี้เสียนี่นอาออ้ายืนไม้ให้เราบ้าเนี่ยอ้าวนมุลุคนมุลกคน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  เออ้าวโหเร็วอืมโอ้โหเออไปแล้วบันี 2> 2่ยอัดไว้บันนะ Vâng nhang, Miền vậy Đôi Đôi อาโอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สนุกก็จะขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้กันเนาะทุกคนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเฉพาะคลิปนี้สนุกขอเก้าคำว่าสบายดี